ใหม่เคลียร์ปมจุ๊บปากน้องชิณะ ฟาดเจ็บจนน้ำตาไหล หลังจากที่เผยข่าวดีตั้งครรภ์ลูกคนแรกสมใจอย่างนักแสดงพิธีกรใหม่สุคนธวา ที่ได้คลอดลูกชายคนแรกแล้ว ชิณะสิปุณ น้ำหนักน้อง สองจุดแปดหกศูนย์ กิโลกรัม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้าจุดหนึ่งเก้า นาที โดยชื่อลูกชายเธอเผยว่าชื่อได้มาจากบทสวดมนต์ ชินบัญชร ส่วนชื่อจริงนั้นผมชื่อ สิปุล ซึ่งก่อนหน้านี้ได้โพสต์คลิปจุ๊บๆลูกชายรัวๆ พร้อมระบุแคปชั่นว่ารักที่สุดสุดที่รักของแม่ อยากหอมหนูไปหมดเลยทั้งตัว หอมไปหมด นุ่มนิ่มไปหมด ต้องรีบหอมเดี๋ยวโตไปก็ไม่ให้แม่หอมละ สาวๆมาหอมแทน ชิงหอมก่อนตั้งแต่เจ็ดวันที่เพิ่งคลอดเลย แฮชแท็กชีนะ แฮชแท็กสิปุล แฮชแท็กลูกแม่ใหม่สายสตรอง หลงรักเจ้าหนูชีนะ เลี้ยงเองนักเลงพอต่อมาก็มีหลายคนเข้ามาเตือนตลอดจนมีกลิ่นอายดราม่า ซึ่งเธอก็ได้เคลียร์ไปแล้วครั้งหนึ่ง ล่าสุดเธอขอเคลียร์อีกครั้งว่า เออ ขอเคลียร์นิดนึงนะคะ กับประเด็นนี้เห็นด่ากันเยอะเหลือเกิน คือก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะที่รักและเอ็นดูน้องชีนะ ลูกชายแม่ใหม่แต่สำหรับบางท่านส่วนน้อยที่ตำหนิการกระทำของใหม่ ใหม่อยากจะบอกว่าขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ คุณอาจจะกลัวว่าใหม่หอมลูกที่ปากแล้วลูกจะติดโรคไม่สะอาดติดเชื้อได้ อันนี้ใหม่เข้าใจค่ะ แต่ในคลิปนี้หนึ่ง ใหม่อาบน้ำ แปรงฟัน ทำความสะอาดร่างกายเรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่คือลูกของใหม่ ใหม่รู้ว่าอะไรไม่ควร อะไรควร อะไรจะปลอดภัยไม่ปลอดภัยกับลูก ส่วนสัญชาตญาณความเป็นแม่อะค่ะ บางอย่างไม่ต้องมาคอยบอกกันค่ะ ถ้าไม่รู้เรื่องพวกนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นแม่คนทำไมอะค่ะ สอง สำหรับบางท่านบอกว่าไม่ควรหอมลูกแบบนี้เพราะอะไรก็แล้วแต่บาบาบา เหตุผลของคุณเถอะค่ะ แต่นี่ลูกดิฉัน ดิฉันอุ้มท้องมาเก้าเดือนครึ่ง รอวันที่จะได้กอดหอมให้ความรักกับเขา จะหอมจะกอด จะให้ความรักในรูปแบบไหนก็ได้ โอเคนะคะ ไอ้คนที่ห้ามๆกันน่ะ บางทีเด็กก็ไม่ได้รับความรักจากการกอดหอมจูบ ก็ขาดความอบอุ่นได้นะคะ ที่กล้าพูดเพราะประเด็นนี้ดิฉันเคยผ่านมาแล้ว และเข้าใจดี แม่ไม่เคยหอม ไม่เคยกอด ไม่เคยจุ๊บ ไม่เคยสัมผัส ไม่ให้ความรัก และสุดท้ายก็แยกทางกับพ่อ เลยขาดความรักเหมือนปัจจุบันแบบนี้ไงคะ ถ้าไม่แสดงออกความรักความผูกพันแม่ลูกก็ไม่มีสิคะ ดิฉันไม่ยอมให้ลูกดิฉันขาดความรัก การดูแลการสัมผัส การเอาใจใส่เหมือนที่ดิฉันเป็นหรอกค่ะ เคนะคะ นี่คือเหตุผลของดิฉันกับการกระทำที่ดิฉันทำไปในคลิปนี้ค่ะ และรบกวนอย่าดราม่าให้มันมากนะคะ มันน่ารำคาญค่ะ นี่คือพื้นที่ดิฉัน ดิฉันจะโพสอะไรก็ได้ แต่พวกคุณดันมาอ่านวุ่นวายและคิดแทนความรู้สึกกันไปเอง ขออิสระในการเลี้ยงลูกนะคะ ว่างมาก ติมากไม่ถูกใจก็ไม่ใช่ลูกคุณค่ะ หรือไม่ติมากๆ ก็มาช่วยกันเลี้ยงลูกกันหน่อยนะคะ จะได้ถูกใจค่ะ เคนะคะ จบชัดเจน แฮชแท็กแม่สายฟาด แฮชแท็กแม่สายสวน แฮชแท็กแม่สายสตรอง ทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง อย่าสอนคนอื่นมาก เอาเวลาไปเลี้ยงลูกตัวเองให้ดีค่ะ ลูกคือคนไม่ใช่ตุ๊กตา เขาย่อมมีความรู้สึกและอยากได้รับความรักจากคนเป็นแม่ค่ะ ไอ้พวกห้ามๆทั้งหลาย กลับไปกอดกลับไปหอมลูกตัวเองบ้างนะคะ จะได้เป็นเด็กไม่มีปัญหาค่ะ แฮชแท็กไอ้พวกดราม่าเก่งสงสัยไม่เคยมีลูก